กับท่านผอ.นรเศรษฐ์ ฤกษ์สงเคราะห์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาผักไห่นะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณถนอมคุณจิมมี่ครับผม
ครับเกิดอะไรขึ้นที่ประตูระบายน้ำเจ้าเจ็ดครับท่านครับ
ค่ะ
ครับเมื่อเมื่อคืนนะครับจะจริงๆแล้วก็รั่วตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อวานนะครับ ก็มีรอยรั่วของคันกั้นน้ำนะครับ คันดินของประตูระบายน้ำเจ็ดนะครับรั่วตามแนวท่อเดิม ซึ่งลอดคันดินนะครับแล้วกัดเซาะ เอ่อเวลาประมาณสามทุ่มอ่าคันก็เลยขาดถนนเลยขาดครับผม
ครับ มันกัดเซาะข้างข้างใต้
ณปัจณปัจจุบันก็เอ่อก็ก็ยังขาดอยู่นะครับ ก็ขาดประมาณสักตอนนี้ก็ประมาณสักสิบห้าเมตรแล้วครับลึกประมาณสักสี่เมตรครับผม
โอ้นี่ถ้าเราดูตามภาพนี้ก็คือว่าประตูระบายน้ำแล้วมันจะมีคันคันคันแล้วก็ประตูระบายน้ำอยู่ตรงกลางแสดงว่ามันมันมันขาดก่อนถึงประตูระบายน้ำหรือยังไงท่านนะ
ถูกต้องครับถูกต้องถ้าเป็นทางเข้าด้านด้านถนนใหญ่เนี่ยก็ก่อนถึงประตูระบายน้ำครับผม
กว้างตอนนี้ประมาณสิบห้าเมตร
ถูกต้องครับถูกต้องลึกก็เฉลี่ยประมาณสักสี่เมตรนะครับผม
ประตูเจ้าเจ็ดนี่มันเป็นประตูของแม่น้ำน้อยหรือเจ้าพระยาครับท่านครับ
เป็นประตูของแม่น้ำน้อยครับกั้นระหว่างแม่น้ำน้อยด้านหลังนะครับกับของเจ้าเจ็ดครับผม
ผลที่เกิดขึ้นตามมา
ของเจ้าเจ็ดนี่ของเจ้าเจ็ดนี่ก็จะ น้ำก็จะไปหาทุ่งเจ้าเจ็ดนะครับผม
ลงทุ่งเจ้าเจ็ดซึ่งซึ่งเราก็ก่อนหน้านี้เราก็เอาน้ำเข้าทุ่งอยู่แล้วใช่หรือเปล่าครับ
ถูกต้อง ใช่ครับปกติปกติทุ่งเจ้าเจ็ดจะรับน้ำต่อจากทุ่งผักไห่ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของผมโครงการ ผักไห่อยู่แล้วนะครับโดยการรับน้ำทุ่งต่อทุ่งจากผักไห่ไปทุ่งเจ้าเจ็ดและประตูนี้จะเป็นประตูที่เราปิดกั้นแม่น้ำน้อยไม่ให้น้ำซึ่งสูงนะครับของแม่น้ำเนี่ยไหลเข้ามาในคลองเจ้าเจ็ด เพราะว่าถ้าไหลเข้ามาในคลองเจ้าเจ็ดทำให้น้ำเพิ่มขึ้นเนี่ย น้ำในทุ่งผักไห่มันก็จะส่งต่อไปทุ่งเจ้าเจ็ดได้ยากขึ้นนะครับท่าน
อืมเพราะมันต้องไหลมาเป็นขั้นบันไดลงมาข้างล่างนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้อง
ท่านทีนี้พอผลผลที่ตามมาแน่นอนขั้นต้นก็คือน้ำจากผักไห่ที่จะลงมาก็ลงยากขึ้นเพราะน้ำเข้าไปอยู่ในทุ่งเจ้าเจ็ดเยอะขึ้นทีนี้ผลกระทบกับบ้านเรือนชาวบ้านเราเป็นไงบ้างครับ
คือตอนนี้ต้องเรียนว่ายังไม่ได้มีผลกระทบแบบชัดเจนนะครับก็คือน้ำที่เข้าไปจะเพิ่มประมาณสักตอนนี้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมเช็คดูก็ประมาณสักร้อยห้าสิบคิวที่เพิ่มเข้าไป
ครับ
เพราะว่าเมื่อคืนจริงๆเริ่มต้นที่ขาดห้าเมตร ห้าเมตรก็ประมาณสักร้อยคิวพอเพิ่มขึ้นก็ประมาณสักเพิ่มเป็นยี่สิบห้าเมตรนี่ก็ประมาณสักร้อยห้าสิบคิว ผลกระทบต่อทุ่งเจ้าเจ็ดในเขตอำเภอบางซ้ายอำเภอเสนาเนี่ยปัจจุบันปกติเนี่ยเขาขึ้นอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เซนต่อวันอยู่แล้วจากน้ำจากทุ่งผักไห่
ครับ ครับ
หลังจากมีน้ำแตกนี้แตกนี้ที่เข้าไปเพิ่มนะครับประมาณร้อยถึงร้อยกว่าเนี่ย ก็ทำให้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับสามทุ่มเนี่ยน้ำในพื้นที่ก็จะเพิ่มจากสี่เซนเป็นหกเซนเท่านั้นเองครับเพราะว่าเนื่องจากทุ่งเจ้าเจ็ดเป็นทุ่งใหญ่สามแสนกว่าไร่เวลาเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ได้ยกตัวสิบเซนยี่สิบเซนมันจะแผ่ออกครับทำให้ความสูงไม่เพิ่มขึ้นมากครับผม
อืม ครับ มีคุณผู้ชมบอกว่าเขาอยู่ทุ่งผักไห่น้ำขึ้นน้ำขึ้นก็แสดงว่ามีผลจากประตูระบายน้ำนี้ที่มันเสียหาย
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับทุ่งผักไห่เนี่ยรับน้ำตรงจากด้านบนก็คือที่อำเภอผักไห่
ไม่เกี่ยว
ที่ที่ย้อนขึ้นมาจากอ่า ประตูผักไห่แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือผ่านน้ำมาจาก หน้าเขื่อนเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกทางประตูบรมธาตุที่เข้ามารวมที่อำเภอผักไห่แล้วปล่อยเข้าทุ่งผักไห่ครับอันนั้นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ครับ อืม ไม่เกี่ยวกันนะครับ
ครับครับทุ่งผักไห่จะลดลงก็ต่อเมื่อเราปล่อยน้ำเข้าทุ่งด้านบนจากอำเภอผักไห่น้อยลงเท่านั้นเองครับ
ทีนี้ทีนี้ ครับทีนี้การกู้ล่ะครับท่านครับจะตอนนี้เราทำยังไงครับ
ครับผม ณปัจจุบันครับก็ทางท่านอธิบดีประพิจารณาและท่าน ท่านได้สั่งการให้หน่วยนะครับหน่วยก่อสร้างใหญ่นะครับแล้วก็หน่วยสำนักเครื่องจักรกลนะครับรวมถึงโครงการในพื้นที่นะครับก็สำนักชลประทานที่สิบสองด้วยเขตชัยนาทก็มาช่วยระดมทั้งกำลังเครื่องมือนะครับแล้วก็คนรวมถึงวัสดุอุปกรณ์นะครับณปัจจุบันก็ใช้เป็นหิน หินกล่องตะข่ายแกเบียนนะครับ
ครับ
เริ่มดำเนินการลงตั้งแต่เมื่อเช้ามืดแล้วครับผม
ครับคิดว่าจะกู้ได้สักกี่วันครับท่านครับถึงจะกู้สำเร็จครับ
ผมประเมินนะครับผมประเมินอย่าอย่าว่าเป็นตายตัวว่าขนาดนั้นผมว่าก็จะประมาณสัก สองถึงสามวันนะครับประมาณสามวัน
สามวันทีนี้ในสามวันนี้แน่นอนน้ำประมาณร้อยถึงสองร้อยเท่าไหร่นะท่านนะ
ครับผม
ถึงร้อยห้าสิบ
ถ้าถ้านับเป็นลูกบาศก์เมตรเนี่ย
ร้อยถึงร้อยห้าสิบครับโดยประมาณร้อยห้าสิบถึงร้อยแปดสิบตัวติครับประมาณร้อยกว่าแล้วเพราะว่ามันขาดเพิ่มขึ้นครับผม
อันนี้ต่อวินาทีถูกไหมครับท่าน
ครับลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับผม
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีถ้าสามวันเนี่ยน้ำก็ต้องไหลเข้าไปเยอะขึ้นเนี่ยมันจะไปกระทบอะไรไหมถ้าพูดถึงตามมานอกเหนือจากว่าเอาละน้ำเข้าทุ่งเนี่ยมันจะไปทำให้กระทบต่อถนนหนทางอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ครับ คือคือต้องเรียนอย่างนี้ถึงทุ่งเจ้าเจ็ดจะเต็มทุ่งแล้วนะครับแต่ว่ามันเต็มทุ่งเฉพาะเฉพาะนานะครับเฉพาะนาเฉลี่ยก็ประมาณ
ครับ ครับ
เกือบเมตรถึงเมตรกว่าบางจุด แต่ว่าบ้านเรือนเนี่ยยังไม่ได้รับผลกระทบส่วนนาเนี่ยเขาก็เก็บเกี่ยวไปแล้วตั้งแต่สิบห้ากันยาเพราะฉะนั้นเรื่องการเกษตรจะไม่มีผลเท่าไหร่
อืม
นะครับส่วนเรื่องบ้านเรือนเนี่ยเนื่องจากทุ่งเจ้าเจ็ดถึงจะเก็บ เก็บได้ประมาณเกือบหนึ่งเมตรเนี่ยแต่เขาก็มีแก๊ปซึ่งสามารถเก็บได้สูงสุดเพิ่มเติมแล้วผมคิดว่าสามวันเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ได้เข้าร้อยห้าสิบตลอดเพราะว่ายิ่งเราถมหินลงไปเท่าไหร่เนี่ย ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านก็จะน้อยลงน้อยลงครับผม
อืมก็ผลกระทบน่าจะอยู่ตอนเหนือของทุ่งเจ้าเจ็ดก็คือผักไห่ที่น้ำจะลงมาช้าลงเพราะว่าทางนี้น้ำมันก็เพิ่มขึ้น
ก็มีผักไห่แล้วก็มีตอนต้นของทุ่งเจ้าเจ็ดเช่นบางซ้ายที่จะกระทบเพราะว่ามวลน้ำจะไปปะทะขอบกับอำเภอแรกๆในเขตบางซ้ายครับผม
ครับนะภายในสามวันนะคิดว่าน่าจะกู้ตรงนี้ได้นะครับท่านครับซึ่ง
ครับ คิดว่าจะกำลังพยายามกันอยู่ครับกำลังพยายามอยู่ครับผมนี่เดี๋ยวท่านอธิบดีก็ก็จะเดินทางมาครับผม
ท่าน เพราะว่า ซึ่งซึ่งรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีขาดอยู่เรื่อยๆที่โน่นบ้างที่นี้บ้างเนี่ยเราอาจจะต้องป้องกันล่วงหน้าไหมครับ
คือคือต้องเรียนต้องเรียนว่า กรมชลประทานก็พยายามบริหารจัดการให้ให้ทุกส่วนนะครับอาจจะมีบางส่วนได้รับผลกระทบ <coughs> ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็สามารถบริหารจัดการได้ได้ได้ตามที่วางแผนไว้นะครับในส่วนที่อาจจะมีผลกระทบบ้างเช่น
ครับ
ในเขตแม่น้ำน้อยตอนบนตอนล่างตอนล่างของผมเนี่ยนะครับก็ก็เราก็แก้ไขตามสถานการณ์ครับผม
ครับ มีคุณผู้ชมถามว่าจากการที่ประตูเจ้าเจ็ดชำรุดเนี่ยนะครับมันจะมีผลอะไรต่อระดับน้ำในตัวเมืองอำเภอเสนาจะเพิ่มขึ้นหรือไม่อย่างไรครับท่านครับตรงนี้มีผลไปถึงไหม
คือต้องเรียนว่าเรียนว่าอำเภอเสนาจริงๆได้รับผลกระทบมาจาก แม่น้ำน้อยที่ปล่อยมาจากท้ายเขื่อนเจ้าพระยาอยู่แล้วซึ่งเขาบางจุดเนี่ยเขาล้นข้ามเขื่อน
ครับ
บางจุดแต่ว่าเขามีเขาเรียกอะไร หินคุกที่เขากันเอาไว้อีกชั้นหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวเมืองจะมีแค่จุดรอยรั่วของเขื่อนบางจุด อยู่แล้วที่เคยเข้าท่วมแล้วก็มีการสูบออกในเขตอำเภอเสนา แต่ในกรณีที่น้ำตัวนี้เข้ามาเพิ่มเนี่ยไม่มีผลกับตัวในเขตอำเภอเสนาในแนวตลาดเท่าไหร่เพราะเวลาน้ำเข้าไปมันจะเลี้ยวไปหาทุ่งเจ้าเจ็ดทางขวามือไม่ได้เลี้ยวเข้า
ครับ
ทางซ้ายมือซึ่งเป็นเขตอำเภอเสนาเอ้ยเป็นเขตตัวเมืองอำเภอเสนาครับผม
อืม ท่านผอใช้คำว่าไม่เท่าไหร่แสดงว่าต้องมีบ้างถูกไหมท่านครับถ้าอย่างนั้น
ก็เรียนก็เรียนครับส่วนใหญ่ในเขตตัวเมืองอำเภอเสนาตลาดเนี่ยจะส่วนใหญ่จะได้รับผลกระทบจากการปล่อยน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเป็นหลักครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตัวประตูนี้ประตูนี้จะมีผลกับทุ่งเจ้าเจ็ดโดยตรงไม่ใช่ครับผม
ครับ อาจจะให้เขาต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้หน่อยไหมครับท่านครับว่าอาจจะต้อง
จริงๆจริงๆผมประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนตั้งแต่เมื่อคืนที่เริ่มขาดแล้วนะครับทางท่านนายอำเภอบางซ้ายทางผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นเนี่ยก็บอกว่าอย่าตกใจเพราะว่าถ้าสังเกตดูตั้งแต่สามทุ่มเมื่อคืนเนี่ยขึ้นจากปกติประมาณแค่เซนสองเซนเองครับผมหมายถึงว่าจากจากที่เคยขึ้นสี่เซนก็ขึ้นเป็นหกเซนอะไรประมาณนี้ครับผม
อืม เพราะทุ่งมันกว้างใหญ่มากตั้งสามแสนกว่าไร่
สามแสนกว่าไร่ครับถูกต้องครับผม
อ่านะครับโอเคครับท่านครับผอครับก็หวังว่าภายในสามวันจะกู้ได้แล้วเสร็จนะครับขอบพระคุณครับท่านนรเศรษฐ์ครับ
ขอบคุณครับครับขอบคุณครับคุณถนอมคุณพี่ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ